ครับผมตอนนี้มา ริมทะเลปากน้ำประแสนะครับผม ปากสิปากน้ำพังราดตอนนี้ก็มาอยู่ริมทะเล ก็มาดู ปลาเป็นฝูงเลย ตัวเล็กๆเป็นฝูงเลย ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่าแต่มองด้วยตาเปล่าเห็นชัดมากเลยครับ สวยงามมาก เยอะมากเลย
ครูบอยเอาก๋วยเตี๋ยวเลยไหมคะ ใครเอาก๋วยเตี๋ยวบอกเลยนะ
โอ้โห ดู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  เยอะมากครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เขาเลี้ยง หอยนางรมนะครับ แล้วก็มี ฝูงปลาก็แซมๆอยู่ นี่คือตารางเลี้ยงหอยนางรมนะครับ ทะเลสวยมากครับ ปากน้ำพังราดครับ ปากน้ำประแส อำเภอแกลง จังหวัดระยอง สวยงามครับ สุดลูกหูลูกตาแล้วครับทะเลสวยงามมาก วิวดีมาก อากาศดีมาก ลมเย็นดีมากๆครับผม แต่ที่แบบชอบก็คือฝูงปลาฝูงนี้แต่ว่าถ่ายกล้องถ่ายมามันไม่ค่อยเห็น แต่มองด้วยตาเปล่าแบบมันเยอะมากเป็นฝูง ฝูงเบ้อเร่อเลย ไม่ค่อยเห็น ลองซูมดูดิ นี่ เป็นไง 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 ดูดู เป็นฝูงเบ้อเร่อเลยครับ นู่นนู่น ข้างในนู่น เป็นฝูงเลยครับ พี่น้องครับ ตัวเล็กๆนะ มันลอยวนอยู่แถวๆน้ำตื้นตรงริม ตลิ่ง โอเคครับผม สวยงาม ตามธรรมชาติครับผม วิวสวยอากาศดี ปากน้ำพังราด ปากน้ำประแส ทะเลอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับพี่น้องครับผม ตอนนี้ก็มาเที่ยว วิวดีมาก หอ เตือนภัยทางทะเล วิวสวยมาก ดู ลมเย็นๆริมทะเล โอ้โห สวยจริงๆนะครับ
ไม่ถ่าย เมืองเมม
อันนี้บ้านก็อยู่ติดริมทะเล ชอบมาก บรรยากาศดีมากเลย เรือกำลังแล่นนะครับ เรือประมง วิวสุดยอดมาก อันนี้ก็หอเตือนภัยอีกอันหนึ่งครับ โอ้โห สวยจริงๆ สวยจริงๆ ชอบมากครับ โอเคครับผม สวยงามชอบก็เลยถ่ายมาให้ดูครับผม สวัสดีครับ